สวัสดีครับวันนี้ณัฐแทรกเตอร์ครับจัดส่งอีกหนึ่งรายการครับเป็นยันม่า เอฟ สามห้าสอง ที สามห้าสอง ทีเนาะอันนี้ลูกค้าได้สั่งจองไว้ครับพี่เกตครับไปทำงานอยู่กทมครับ วันนี้เอารถมาส่งให้เรียบร้อยครับคุณพ่อเป็นคนลองรถครับลองรถเองเลย อันนี้ผมไถไปรอบนึงแล้วครับ ไถไปรอบนึงแล้ว อ่าระบบของสามสิบห้าครับเป็นเครื่องสามสูบ Direct Injection ครับเป็นเกียร์ shuttle อ่าเดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์ครับผมสามสิบห้าแรงม้าครับอ่าระบบปั๊มยกดีครับปกติครับ คันนี้ได้จัดส่งลูกค้าถึงสองเจ้าแล้วครับแต่ว่าลูกค้า ได้ตี turn ได้ตี turn เป็นรุ่นอื่นครับมันเป็น ยันม่าเนี่ยสามสิบห้าแรงค่อนข้างที่จะคันเล็กครับถ้ามาใช้ในไร่นาของตัวเองเนี่ยเหมาะครับเพราะเร็วดีเลยอย่างอย่างเงี้ยกระทัดรัดกระทัดรัดครับแต่ว่าถ้าจะเอาไปทำงานไร่เนี่ยมันมันตัวเล็กไปหน่อยเพราะ ยางตัวนี้เป็นขอบ ไม่ใช่ขอบสิบหกครับ มันขอบสิบสี่ สำหรับท่านลูกค้าท่านใดครับที่มองหารถแทรกเตอร์มือสองครับติดต่อเราได้ครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับอันนี้มาพร้อมกับโรตารี่ครับโรตารี่เดี๋ยว เราจะลองปั่นอีกรอบนึงครับเราลองปั่นโรตารี่อีกรอบนึง ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงครับอำเภอธาตุพนมครับจังหวัดนครพนม สองร้อยกว่ากิโลครับจากร้านมาอ่าตอนนี้ ลูกค้าก็ ลองรถอยู่ ครับ ทุกเจ้าครับถ้าผมไปส่งรถเองครับก็ลูกค้าก็จะ มีพื้นที่ครับก็สามารถ ลองรถได้ครับเนี่ย อันนี้คือผลพวนของผานห้าครับ เป็นผานห้าครับดินร่วนดีเลย อ่า ก็ ถ้าอยากให้ไถลงลงลึกครับก็ฝนตกนิดนึงฝนตกสักสักหน่อยก็จะไถลึกแล้วครับเป็นยังไงบ้างพ่อ ขับง่ายบ่ ขับง่ายบ่
ง่ายอยู่ง่ายอยู่อันนี้นี่เลขหนึ่งนี่มันเห็นยังอันนี้
เกียร์ครับ คันเลขหนึ่งเขาเขาก็สิไปซ่าลงคันเขาอยากให้มันเลี้ยวขึ้นกระตูดมาสามที แค่ที่หนาสีดับเพราะผมเป็นปากกระต่ายไว้
ปกติเขาใช้แต่เลขสองเป็นบ่
สองครับแต่ว่าคันคันเขามาฝากหนึ่งนี่มันจะเป็นเกียร์โล่ครับโล่แบบที่นี่เขาก็ต้องมาฝากตีอ่ะเดี๋ยวลองเบิ้ง อ่ะ
คือว่าเขาตัวนี้เนาะ
อ่า
เขาสี่
อ่ะอ่ะลองเบิ้งมาที่นี่ ปล่อยคัดออกเลยเขาเขาเกียร์นะ เดินนะ อันนี้ก็ให้ลูกค้าทดสอบครับเอาหางลงเอาหางลง
เอาลงอยู่บ่นี่นะ
เอาลงแล้วครับ อันนี้ใส่สำหรับเขาบืนบ่ไหวเอาลงให้สุดเลยพ่อ ดันลงให้สุดเลยสุดไปอ่าสุดแล้วก็ไปเลยครับ
ร้อนบ่อยากแห้งบ่แห้ง
เหมือนบ่แห้งครับ เอามาไว้สอง เอามาไว้
มาไป
ตัวนี้
ตัวนี้มาไปสองอันนี้ปกติเลยป๋าเลย
อ่า แมนครับอันนั้นเป็นโรตารี่หรอก นี่เดี๋ยวจะต้องใส่ใส่โรตารี่เขาต้องมาเขาอันนี้ อ่า
มาเนี่ยเอาขึ้นมาสอง
อันนี้ขึ้นมาสองหรือสามก็ได้กันคันสามมันก็สีเลี้ยวขึ้น
อ๋อ
อ่าลองเบิ้ง เหยียบใส่เลยทางเลย นั่นแหละ <laughs> โอเคครับอ่ายังไงลูกค้าท่านใดครับที่มองหารถแทรกเตอร์มือสองอยู่ครับติดต่อเราได้ครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งหรือกดติดตามไว้ครับถ้ายังเห็นรถที่ยังไม่ถูกใจครับอยากดูรถคันใหม่ที่เข้ามาครับกดติดตามไว้ครับกดติดตามไว้เนาะเรามีรถเข้ามาให้อัปเดตกันอยู่เรื่อยๆครับ เข้ามาแทบทุกวันอ่า แต่ลูกค้าถ้า ขอนิดนึงครับถ้าลูกค้าจะเข้ามาดูรถที่ร้านครับช่วยโทรนัดผมก่อนนิดนึงครับโทรนัดก่อนที่จะออกมาจากบ้านครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่เจอหน้ากัน ครับเดี๋ยวไม่เจอหน้ากันครับเพราะรถรถบางคันก็มีขายขายออกไปแล้วก็มีครับติดจองแล้วก็มีครับโทรมาสอบถามก่อนได้ครับ เนาะร้านของเราตั้งอยู่สี่แยกโรงเรียนอนุบาลอำเภอวังสามหมอครับจังหวัดอุดรธานีมาไม่ถูกครับจับ จี พี เอส มาเลยครับร้านอ่าพิมพ์ว่าณัฐแทรกเตอร์เนาะเห็นเลย ครับผมขอบคุณมากครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยครับขอบคุณครับ